สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Kamen Rider นะฮะ ไม่ใช่เกม Kamen Rider ดิ เกม Mask Rider เอ้ย <coughs> เกม Minecraft เราจะมาเอาชีวิตรอดกันนะฮะ อย่างแรกคือ ที่ทำทุกคนเลย วิ่งไป แล้วก็ มันอยู่ตรงนี้เด็กเนี่ย Another Rider ซอมบี้เยอะจังเลย โอเคสละ ให้เล่นยังไงวะ เล่นแล้วมันก็บังกล้อง <coughs> ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไป ในการทำคลิป เอามาไว้ด้านล่างนี้ดีกว่า เอาตรงนี้เอาไว้กระโดด นี่ตรงนี้ดีสุด ถามว่าการนี้คืออะไร ก็นี่ ดาบไม้ ขวาน แล้วก็นี่ เสร็จละ อันนี้ที่ผมบอกว่าผมจะไอ้นี่ใหม่ก็อันนี้แหละครับ <coughs> ไปตามหา Another Rider กัน ผมเจอแค่3ตัวนะ ตัวที่หายากที่สุดคือ เนี่ย บิว Another Rider บิวกับ ริวคิมัน ก็จะอยู่แถวนี้ อุ๊ย อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะ <coughs> นี่ไงดังแล้วครับ ดังไหมล่ะครับ ดังมากเลย <coughs> ดัง ก็ช่วงนี้ขอตัดไปก่อนนะฮะ <coughs> โอ้ย ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปละ